เพราะว่าน้องไส้มันมาแนวนี้นะอยากได้ค่าอยากได้พันธุ์ไปปลูกแม่
มามุมสูงเบิ่งอ้อยมันเป็นแถวงาม
อันน้องไส้เขาสนใจแนวสิ
ขายน้ำตัว ได้หมดสิเอาตาตามันซื้อล้ำนี่ไปขายหรือว่า ไปตัดเอา นั่นละเฮ็ดได้หลายอย่าง
ปีนึงก็น่าสิได้ขายได้เนาะ
ปุ่นเพิ่นไทยเอาเฮาแม่ดองปัจจุบันบ่เอิ้นดอง
บ่เอิ้นนี่ข่อยเป็นผู้ปลูกอ่ะ ข่อยอยู่กับสวนข่อยอยากให้เจ้าทายนี่
ได้ไปลูก ป้าอ้อยหวานป้าอ้อยหวาน มาเป็นสาวสาวเบิ่งเออสาวผู้ดี
เฮ็ดจังไดได้เลาะใบเลาะหยังมันบ่ค่ะนี่เฮ็ดจังไดนี่
สุพรรณ50ค่ะ
มันเป็นพันธุ์ของมัน
แมนค่ะ เป็นพันธุ์ของมัน
ไม่ธรรมดาแม่นบ่
อ้อยแท้ธรรมชาติของ
จ้า
นี่แม่งามๆสอน
อ่า
งามๆ
เอากระดกแก้วสิ กระดกแก้ว
ฮะ แซ่บหอมหวาน
กินอ่ะกินอ่ะชิมดู
สนใจมาแวะ
โอ้โห
สนใจมาเที่ยวมาชมได้ขายค่ะ
มีบริการขายค่ะ ขายตามัน
สวนอ้อยอีหยังก็ค่ะนี่สิได้บอกอ้อย
ไร่พาศุขอินทรีย์
พาศุขอินทรีย์ จ้า
สุขอินทรีย์
จ้า
น้ำอ้อยหวาน
อ้อยหวานเกรดเอค่ะ เยี่ยมจริง ๆ ค่ะหวานจริง ๆ ค่ะ
อ่า
ใจดีค่ะ
ไปสวนโลกมาแล้ว
จ้า โอเค
เยี่ยมชมได้เลย
อ่า
ใบมันมือจะใบเอาออกเป็นบนนี่ ใบมันเนี่ย
สูงค่ะสูงแน่
ก่อนนี่ยักษ์ละมุงนะเบิ่งกันนะคุณ
ก้อนนึงเนาะอันนี้มันก็แตก
20เกาะ กอหนึ่ง
ใส่ตะกี้มาภาพแมันบ่ค่ะเนี่ย
อันนี้มันคืออันแตกเนาะ
ใส่ตะกี้มาภาพ
ตัดหน่อยนี่มัน
ชีวภาพล้วน บ่มีปุ๋ยเคมีสารเคมีก็บ่ใส่ค่ะ บอกได้เลยค่ะ
ได้มาจากไสแล้วค่ะนี่ที่แรกเลยนี่ได้เฮ็ดได้นั่น
ที่แรกเพิ่นพากันไป
ได้ข้างหน้า
ที่แรกไปเพิ่นไปอบรมก่อนต่อค่ะ
แม่นแม่น
ไปอบรม จ้าแล้วบัดนี้เพิ่นสิมีวิธีเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ
จักปีแล้วค่ะนี่เฮ็ดจักปีแล้ว
ที่ก็เฮ็ดเอาบ่จ้า
ปีเดียวค่ะ นี่ปีเดียวดินี่หนึ่งปีป่ะหนึ่งปีได้ผลผลิตเลยนี่
ได้ทุนได้กำไรเลยทีละหันนี่
ปีเดียวนี่
จ้า
ลงทุนเท่าใด
ฝ่ายบริการคนละฝ่ายมือในนะแปลนเดียกไง
จ้ะ
สอนนะโอ้ยมันได้สร้างหลัง
หอม
นี่อ้อยปีหนึงหลายลำคักอยู่ดอกเนาะ ปลูกลำคอเดี๋ยวฮื้อจังใดคือ
นี่มาเมืองมาเมือง
อันนั้นเพิ่นตัดออกแล้วนี่ปงใหม่
นี่คือตัดออกค่ะ ออกตัดหมูนั่นออกหมดก็แตกออกมาใหม่ค่ะ
ปลูกที่มันสิเกิดคัก
นี่แหละค่ะคือแตกคือทายนี่ค่ะ
ตัดเบิดแล้วแมันว่าค่ะนี่
ฮะ
ได้ที่เราเบิดแล้วสิพร้อมตัดแล้วว่าเต้นนี่แม่น
จ้าพร้อมตัดนี่ค่ะพร้อมแล้วค่ะนี่ทยอยตัดดิค่ะนี่
อ้อยธรรมดา
ตะกี้มันเต็มนี่นะคะ
เดือนบัดนี้หมู่นี่จังสิได้ล่ำจังสี่
จริงๆอ่ะ8 เดือนค่ะ8 ถึง 12 เดือน แต่ว่าจริงๆน่ะอยากให้มันเหลืองๆงามๆแบบนี้ เต็มที่นี่
โคตาอีหยังกับเขา
ประมาณ12ค่ะ เดือนปีหนึ่ง
โคตาเฮ็ดไฮน้ำท่าน
ไม่ดีเลยเราบ่ทำดีแล้วมันสิขายดีเฮ็ดดีนะมันกันนะข่อยจะอ่อนนอมันนี่แม่ถ้ามาเกิดได้เกิดที่ได้
นี่มั้งเคยนับมึง
บ่อันอ้อยเฮามันสิบ่หลายปานนี้เด้อ้อยบ้านเฮามันสิบ่
สุพรรณ50ค่ะ
โอ้สุพรรณ50บัดติสิบอกน้องชายอยู่ดอกสิว่าสิไปปลูกอันนี้นํ
จ้ะ
สิบอกกันมาเบิ่งอยู่นี่ซะก่อนสิบอกแล้วมาเบิ่งกันดาวมา